นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน FTI EXPO สองพันยี่สิบห้า ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ภายใต้แนวคิดเสริมพลังอุตสาหกรรมไทยเพื่ออนาคตไทยที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นงานมหกรรมด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี นายกรัฐมนตรีกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อจุดประกายอุตสาหกรรมไทย สร้างเศรษฐกิจใหม่นำประเทศสู่ความยั่งยืน ระบุว่าอุตสาหกรรมนั้นเป็นส่วนสำคัญในการผลักดัน จี ดี พี ของประเทศ โดยรัฐบาลและเอกชนจะร่วมกันทำงานเพื่อต่อยอดอุตสาหกรรมของไทย รัฐบาลได้วางแผนยุทธศาสตร์พัฒนาภาคอุตสาหกรรมในหลายมิติ อาทิอุตสาหกรรมในอนาคต การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาคนที่ยกระดับฐานการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นอกจากนี้จะปรับปรุงกฎหมายเพื่อ เอส เอ็ม อี มีโอกาสเพิ่มการลงทุนและเพิ่มศักยภาพ เพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ นายกรัฐมนตรีครับยังได้กล่าวถึงแนวทาง โฟร์ Go ซึ่งประกอบไปด้วย Go Digital and เอ ไอ Go Innovation Go Global และ Go Green ที่ครอบคลุมในเรื่องของดิจิทัล นวัตกรรม การขยายตลาดต่างประเทศ และการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน โดยไทยนั้นจะร่วมมือกับประเทศต่างๆ เพื่อสนับสนุนการวิจัย ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องลงทุนอย่างจริงจัง เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมไทย
เรามาถึงยุคที่ว่า เวลาหมุนไปเรื่อยๆนะคะเดินไปเรื่อยๆเราเองก็คงจะไม่สามารถรอได้ประเทศไทยมีคนที่มีศักยภาพอีกเยอะนะคะซึ่งอันนี้เองเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนคนไทยเพื่อเพิ่ม skill ของคนไทยให้ value ของคนไทยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งดิฉันมั่นใจค่ะว่าเมื่อทางรัฐบาลและเอกชนทำงานร่วมกันอย่างนี้เราจะสามารถพัฒนาทั้งคนและก็พัฒนาทั้งอุตสาหกรรมให้เติบโตไปพร้อมๆกันอย่างเข้มแข็งนะคะแล้วมากไปกว่านั้นเองดิฉันเชื่อว่าถ้าอุตสาหกรรมเข้มแข็งแบบนี้แล้วในอนาคตเองการเตรียมพร้อมสำหรับคน เด็กรุ่นใหม่ๆเจเนอเรชันใหม่ๆที่จะขึ้นมาให้มีความรู้ความสามารถในเรื่องของอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำได้อย่างแน่นอนค่ะ